บัดนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางสาวพินพร ชัยกิตดี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคะโมคคังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเตจันตลิกเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสะเมยัคขคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระวจานัง สาทะโวเมสุนันตุธัมมัสสะวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสะวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสะวนกาโลอายัมภทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญโญหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกะละนิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสติ สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสกัจจะ สุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพเมตตังกโรธะ มานุสิยาปชายะทิวาจโต จะรัตโตจะสะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรัคคถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอธิ ตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขายังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุตติง พุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิ โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติ ภุสัปปะมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิยทัตถิกินจิจะตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกัง กายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพอภัพโพโสตัสสะปฏิชทายะอภะอภัพอภัพพตา ทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนะปคุมเพยถาผุสิตักเคคิมหานามาเสปทามัสสมิง คิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวสมิง เตขีนพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตบทย่อ สัพพโรคะวินิมุตโต สัพพสันตาปวัชชิโต สัพพเวระมติกันโตนิพุตโต จตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีธิกายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง อาทิตยปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคายายังวิหรติขยาสีเสสัทธิง ภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุง ภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคัคคินาโทสัคคินาโมหัคคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโทหักขินา อาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาทิตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตัง ราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานะสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายัสมิงปิ นิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเนปิ นิพพินทติ กายสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ มนัสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเนปิ นิพพินทติ มโนสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติ ขีณาชาติวุสิตัง พรหมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาติติ อิธามโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะเวยากระนัสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตังเอ กังมะสมยังภควาภาราณสียังวิหรติ อิสิปสเน อิสิปตะเน มิคทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพถะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยัสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพถะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสิติยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมา เวทนาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสิติยัสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสังสุนะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพถะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพถะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตตินะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหา ภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุ ปณีตาวาเยทุเรสันนิเกวาสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินาเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนัง ปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนาวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติ เวทนายปินิพพินทติ สัญญายปินิพพินทติ สังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตจติ วิมุตตสมิง วิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติบุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาติติอิธามโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนัง อนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ